9:30 นะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะเผอิญว่าเมื่อวานไปวัดกลับมา วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้จะอยู่บ้าน เพราะว่าไปส่งลูกชายมา แต่ว่ายังไม่ได้บูชาพระที่บ้านเลยมัวแต่ไปทำบุญข้างนอกนะคะ วันสงกรานต์ไปวัดทำบุญที่วัดสรงน้ำพระ วัด <laughs> ที่บ้านยังไม่ได้ทำบูชา ก็เลยจับ เปลี่ยนน้ำบูชาหิ้งพระ แล้วก็ เดี๋ยวจะสรงน้ำพระวันนี้ แต่ว่าเราไม่มีดอกไม้ นี่เราไม่มีเหมือนเมืองไทยดอกกุหลาบอะมันก็แพงใช่ไหมคะ แล้วก็ ดอกมะลิอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงมันไม่มีแบบดอก ที่เขาขายแบบเมืองไทยเนาะมันก็ยาก ถ้าไปซื้อมาเป็นช่อก็จะเป็นพวกดอกไม้รวมๆของต่างประเทศมันก็ ไม่ค่อยถูกแล้วก็ไม่ค่อยหอม ถ้ามันหอมก็คือแพง ก็เอาวัตถุดิบจากบ้าน อันเนี้ย มันเริ่มรกแล้วนะคะหญ้าที่บ้าน นี่มันจะเปลี่ยนฤดูแล้วนะนี่แพลงตอมแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวมันก็เริ่มจางๆอุ๊ย เฮ้ยมีอะไรแอบอยู่ เฮ้ยอ้วนจัง เฮ้ยไม่แอบอยู่ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอว่าอุ๊ยไปไหนรอก่อน แมวหมู มันแอบเข้ามาในบ้าน มันนั่งยองๆโอ้โหอ้วนมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปส่องแมวก่อน กูกู อยู่บ้านไหนครับ อ้วนโกมาแอบนอนอยู่ในสวนว่าไงลูก อย่าเพิ่งไปสิลูกมาออกหน้ากล้องก่อนแหมนานๆทีอุตส่าห์มาเยี่ยมที่บ้าน กูกูแมวน้อย ชื่ออะไรอะเราอยู่บ้านไหนอะลูก ฮะแอบมาชมสวน เที่ยวสวนเหรอ เอ้ยอย่าไปไหน <laughs> จะไปไหนเรา มาออกหน้ากล้องก่อนกำลังออก YouTube ไปซะละ เรื่องของเรื่องคือไม่ได้นัดพบกับแมวนะคะเผอิญแมวมันมาแอบอยู่ในสวน ก็วันนี้คลิปนี้เช้านี้ไม่มีอะไรกำลังจะทำปาท่องโก๋ว่าจะทำคลิปปาท่องโก๋อะค่ะจะทำทานมันพรุ่งนี้ แต่ว่าไปดูส่วนผสมแล้ว โอ้ยเดี๋ยวค่อยทำละกัน เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าอากาศดีๆอยู่ เดี๋ยวขอมาตัด ดอกไม้จากสวนไปบูชาพระก่อน อันนี้ดอกป๊อปปี้รู้ใช่ไหมคะนะ ภาษาฝรั่งเศสโคริโก ลืมชื่ออะชอบลืมภาษาชื่อฝรั่งเศสกุ กุกการิโกและสักอย่างนี้แหละเป็นภาษาฝรั่งเศสภาษาไทยก็ดอกป๊อปปี้ มันจะขึ้นตามธรรมชาติซื้อเมล็ดพันธุ์ก็มาปลูก อันนี้มะลิก็รอจะไว้บูชาพระ มันน่าจะไม่งามนะคะเพราะว่ากำลังออกเลื้อยแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ออกดอก แล้วก็มีตรงเนี้ย เอามาปลูกเพิ่มก็คือ อะไรนะ สับอะไรนะสตรอเบอรี่หน้าบ้านก็มีแต่ว่าเอามาเพาะพันธุ์ตรงนี้เพิ่ม หญ้ามันรกแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพัก อุ้ยหนามตำ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะตัดดอกไม้ไป กุหลาบ อันนี้ก็เป็นมาลีนะคะ แต่ว่า ไม่รู้มันจะได้ออกดอกมันเมื่อไหร่ หน้าร้อนก็ใกล้จะเข้ามาละ แต่ว่าหญ้าเดี๋ยวคงจะเริ่มเหลืองเร็วๆนี้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าหน้าหนาวหมดไปแดดแรงแรงๆก็จะ เปลี่ยนหญ้าเป็นสีเหลือง หน้าหนาวหนาวจัดไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะหญ้าก็เขียวขจีเขียวแบบเขียวจนรกอะค่ะ ไม่มีเครื่องมือตัดหญ้า ถ้ามีก็ต้องใช้คูโบต้านะคะ ตัดหญ้าไปเลย ที่บ้านตอนอยู่เมืองไทยใช้กรรไกร แบบ ตัดหญ้าตัดเองนะคะทั้งสวน ไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ที่นี่มี แฟนบอกว่าปล่อยแบบนี้ไปก่อนละกันยังไม่ว่างตัด มันคือมันรกนะคะ มันคือมันเขียวจนรก อันนี้คือธรรมชาติอะ จากที่บ้านปลูกมาอันนี้แหละ จะตัดไปบูชาพระ เรื่องคือวันนี้ เข้าสวนแล้วตัดแล้วก็โอเค เนี่ยค่ะจะเอามาทำการตัดเอาไปบูชาพระได้เนาะ ไม่ต้องไปซื้อ ของจากสวนนี่แหละ สวยสุดแล้ว แล้วก็มีต้นนี้ มันก็สวย เอาทุกอย่างไปผสมได้นะคะ ดอกแดงๆดอก ป๊อปปี้ อันนี้ก็ฟรี มันมาเองนะคะ ก็ถ้าเอามาตกแต่ง ประดับ หรือว่าแจกันก็สวยงาม มันมีหลายชนิดนะคะ แถวแถวบ้าน หลายอย่าง ทำไมไม่มีเห็ดมั่งเนาะดูสิรอบบ้าน มันไม่มีเห็ดเลยอะ อ้าวตุ๊กตาหล่นไปข้างล่างละ ด้านล่าง ว่าจะทำแปลง คิดมา5 ปีไม่ได้ทำสักทีไอ้ที่ว่าโรง ปลูกต้นไม้ไอ้ปลูกอะไรนะ เหมือน บ้าน ที่ใส่ <laughs> เรียกไงอะโกดังเหรอ ที่สำหรับเก็บต้นไม้หน้าหนาวอะว่าจะปลูกตรงเนี้ยคิดมา5 ปีแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ทำ อันนี้เดี๋ยวจะตัดต้นนี้นะคะ ก็พามาชมสวนเช้านี้ไม่ได้ไปไหนนะคะวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวปุ๊บ มันขึ้นเองตามธรรมชาติมันก็ เอาไปตัดบูชาพระได้ตอนนี้ก็สวยดูสิมันก็ขึ้นเองอีกแล้วนะ ดอกสวยมากเลยพามาชมสวนวันนี้ชมธรรมชาติ อันนี้เราไม่ได้เอามาปลูกนะคะมันขึ้นเองสวยใช่ไหมคะ ฟรีจากธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวจะตัดไปบูชาตกแต่งพระนะคะ ตกแต่งบูชาแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำสงกรานต์ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าดอกสิงโตหรือเปล่าคะ ขึ้นเองเยอะมากเลยเห็นเพื่อนเขาเอาไปทำน้ำผึ้งแล้วก็ทำ อะไรอะแจมเนาะแล้วก็เอาเป็น อะไรวะ ชาใช่ไหมคะใช่ที่ดอกสิงโตไหม ไอ้เรื่องธรรมชาติไม่ค่อยได้เอามาทำแล้วไม่ค่อยรู้อะค่ะไม่มีความรู้ด้านนี้แต่เห็นเพื่อนเขาเอาไปทำกัน ถ้าใช่อันนี้ก็ขึ้นเองสวย พามาดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะออกมาตัด พร้อมแล้วหญ้าก็รก นี่วันก่อนปลูกแล้วนะจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีก3 เดือน กะเพราคะน้า แล้วก็ ปลูกอะไรวะ ผักบุ้งกะเพราคะน้าไม่กล้าลงเยอะ ไอ้ที่ลงมาทั้งหมดปีที่แล้วตายหมด ไม่รู้เป็นอะไรปีนี้บางปีก็ขึ้น อันนี้ก็เลยลงผลผลิตแบบไม่เยอะเพราะว่ากลัวเสียผลผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ คะน้าผักบุ้ง แล้วก็ หัวสมองเริ่มเสื่อมเมื่อกี้พูดอะไรไปมั่งเนาะ3 ต้นนะคะ3อันนี้ก็สวยแต่อันนี้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะคะดอกสวย พาเพื่อนๆมารับชม ดอกไม้ในสวนนะคะพร้อมกับหญ้ารกๆที่ยังไม่ได้ตัดนะคะอันนี้เดี๋ยวจะตัดไปบูชา ก็ มีพระแก้ว ตอนเสียดายมากตอนที่มาจากไทยอ่ะเขาบอกว่า เอาพระขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะฉะนั้นจะถูกยึดอะไรศุลกากรต้องไปขอ อนุมัติจากกรมศิลปากรโอ้ยยุ่งยากเลยเอาองค์เล็กมา องค์ใหญ่ๆที่บ้านอ่ะมีเยอะมากเลย สุดท้ายก็ต้องไปฝากบ้านอา ยังไม่วาย มีขโมยขึ้นบ้านที่ไทยอีกเอา ออกพระไปงัด ตู้เหล็กในบ้าน ของเก่าแก่ของคุณพ่อ โดนงัดที่เมืองไทยไปหมดละ เราก็คิดว่ามีคน จะมาขโมยนะไม่มีคนอยู่เหมือนบ้านร้างเนาะ มันยังอุตส่าห์มางัด เนี่ยค่ะ เราก็ทำบุญไปชาตินี้เราก็เอาไปไหนไม่ได้เนาะ อยากทำบุญคงเอาไปขายสนามพระแล้วล่ะ พระรุ่นเก่า ดีนะองค์ใหญ่ๆฝากคุณอากลับไปเก็บที่บ้านละเหลือแต่องค์เล็กๆบางรุ่นก็เก็บไว้ในตู้โชว์ตู้เหล็กมันก็ยังมีปัญญาในการงัด เขาถามว่าแจ้งตำรวจไหมไม่แจ้งหรอกช่างมันเถอะ คนเราก็ทำบุญกันในชาตินี้แหละอยากจะเอาไปก็เอาไปเราก็ ไม่รู้จะไปตามทำไมให้เหนื่อยเนาะ ทำบุญกันไปตายไปก็เอาไปไม่ได้ ก็ถือว่าทำบุญกันไป เราก็ไม่ใช่นักเลงพระด้วย แต่ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอะถ้ารู้จักเขตบางกะปิอะ ต้องบอกว่ามีถ้าใครนับถือ ความเชื่อนะต้องไปกราบ รถบรรทุกมา องค์หลวงปู่ดำนะคะขอบอกเลยว่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากอยู่ที่การเคหะคลองจันทน์นะคะ องค์นี้เป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับในชีวิตแอนมากๆนะคะก็คืออยากจะบอกว่าเรื่องอะไรไม่บอกละกันแต่จะบอกว่า ถ้ามีโอกาสนะไปการเคหะคลองจันทน์นะคะ แล้วก็ไปกราบองค์หลวงปู่ดำนะคะ ขอพรท่านเพราะว่าสิ่ง มหัศจรรย์เกิดขึ้น กับชีวิตมา ถ้าจะเล่าเรื่องมันก็จะเยอะ <laughs> เพราะมันได้หลายเรื่องแต่ เคยมีคนลองดีเนาะก็ไปขโมยพระ แล้วก็ สุดท้ายก็ไปกราบขอหลวงปู่ แค่1 วันเท่านั้นแหละ ได้พระกลับมา แล้วก็ อื่นๆก็ อีกเรื่องที่สองก็มีหลายเรื่องนะเรื่องที่สองคือหมาหายออกจากบ้าน ก็ ร้องไห้อยู่2 วันหาหมาไม่เจอหมาหายนะ ก็กราบขอหลวงปู่ว่าขอให้เจอหมาที่หายไปไม่รู้มันไปไหนของมันอยู่ดีมันก็ออกจากบ้านไป สักวักไม่ถึงครึ่งวันก็ข้างบ้านก็บอกว่าเจออยู่วิ่งอยู่แถว สวนด้านหลังแล้วก็มีเรื่องอื่น มากกว่านี้เนาะก็ลองไปขอดูนะคะไปขอท่านนะคะ แล้วแต่ความเชื่อนะเผื่อแอนเป็นคนนับถือด้านนี้เนาะ แล้วก็เหมือนกับพูดคุยกับ สิ่งลี้ลับได้อะไรประมาณนั้นประมาณว่าเคย ไปเหมือนกับพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละแล้วก็ ขอพร แล้วมันก็ไม่รู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ตกลง <laughs> จะได้ตัดไหมเนี่ยคุยไปด้วยเดี๋ยวนะคะ คือเลือกชอบไม่ถูกไงคะ นะคะก็ยังไงก็ พระอยู่ในใจก็นับถือก็ทำบุญไปนะคะ มาสายมูซะละ <laughs> อยู่ที่นี่ก็ไกลวัดนะเมื่อวานที่ไปวัดมงทัพพีเลียไกลอยู่เนาะชั่วโมงครึ่ง ข้างบ้านเขาจะทำไอ้นี่ สระว่ายน้ำก็มีรถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ทั้งวัน นี่เอาดอกสีเหลืองดีกว่า เดี๋ยวไปตัดตกแต่งทีหลัง โอ้ย เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงก็จะไปทำงานบ้านคุณแม่ละ ไปทำความสะอาดบ้านคุณแม่ ดอกกุ๊กกะลิโก้ก็สวย เอาให้หมด หลวงปู่ดำท่านชอบฉันน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็ แล้วแต่ความเชื่อ ลองดูนะ เพราะว่าแอนได้มาทั้งหมดเกิน5 เรื่องอะ ไปขอ องค์หลวงปู่ดำการ เคหะคลองจันทน์นะคะ องค์ปู่ดำ ถ้าขยันก็ถือไม้กวาดไปทำความสะอาด ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนิดนึงก็ได้นะก็บอกท่านว่าผมมาช่วยฉันมาช่วยดิฉันมาช่วยทำความสะอาดกวาดกุฏิ ศาลเขาเรียกศาลพระภูมิมันจะเรียกว่าไงนั่นแหละค่ะก็ได้บุญ แต่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆแหละค่ะถ้ามีคนไปขอแล้วก็ผ่านแล้วก็ได้ แต่ก็ต้องรู้ด้วยนะว่าขอถูกหวยมันคงไม่ถูกหรอกนะคะมันคือต้องทำมาหากินเอาเองนะคะ ไอ้ขอสิ่งที่เป็นไปได้ว่าเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยก็จบ หรือเรื่องอื่นๆ ขอให้ถูกหวยรวยเป็นมหาเศรษฐีฝันไปเถอะ ช่วยที่แบบเป็นไปไม่ได้ท่านไม่ช่วยมันคือทำมาหากินช่วยเหลือตัวเอง เดี๋ยวนี้สวยอันนี้ต้นนี้ไปขโมยมาจาก สวนสาธารณะ ในหมู่บ้านไปเด็ดมา2กอแล้วมาปลูก ขึ้น ถ้าตามสวนทั่วไปมันขึ้นฟรีนะคะอันนี้แอน แถวบ้านแอนไม่ขึ้นแอนก็ไปขโมยมาแล้วก็มาปัก รอให้มันขยายพันธุ์ว่างๆจะไปขโมยอีก ส่วนนี้ปลูกเอง ซื้อเมล็ดพันธุ์มาบางที่ก็ขึ้นเองธรรมชาติแต่ที่บ้านไม่ขึ้นธรรมชาติเราก็ไปหาเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะคะ แล้วต้นนี้อีกนิดนึง เดี๋ยว อีกสักพักก็จะไปทำความสะอาดบ้านแม่แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงๆจะทำปาท่องโก๋หมักปาท่องโก๋ถ้าทำปาท่องโก๋แล้วมัน <laughs> ลืมสูตรถ้าทำแล้วรอดเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะมาทอดปาท่องโก๋ให้ดูนะคะพรุ่งนี้ไม่ได้สิได้พรุ่งนี้ ก่อนไปรับลูก เดี๋ยวไปจัดก่อนนะคะอันนี้ก็ <laughs> เสร็จละ เพราะมีพระแค่ประมาณ5องค์ ถ้ากลับไทยเมื่อไหร่จะไปขน พระพุทธรูปขึ้น เครื่องบิน ชมความเขียวขจีนะคะวงเล็บรกค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปบูชาพระเดี๋ยวต้องไปเลือกดอกอีกทีนึงอันนี้เพลินแอนตัดมาตอนมันเกิดของคุณลูกแอนก็ตัดแบบนี้แหละของฟรีแล้วไม่ต้องไปซื้อมาก็10 ยูโรเนาะ400 บาท ถ้าแบบเมืองไทยตลาดนัด มันก็มีพวงมาลัยขาย เอาแค่นี้แหละพอละ เดี๋ยวแอนจะ ไปบูชาพระแล้วก็รดน้ำสงกรานต์แล้วก็เดี๋ยวเที่ยงๆจะมาทำปาท่องโก๋ถ้าไม่ทำวันนี้ก็ทำพรุ่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะขอบคุณสำหรับผู้เข้ามารับชมตอนนี้มีทั้งหมด4ท่าน3ท่านขึ้นขึ้นลงลง <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวยังไงอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่บ้านนะคะมีพรุ่งนี้อาจจะไปเมืองมักติกอาจจะถ่ายหรือไม่ถ่ายก็ไม่รู้เพราะว่าไปบ่อยละแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเดี๋ยวเที่ยงนี้ทำปาท่องโก๋แล้วจะเอาสูตรมาให้รับชมนะคะกับวิวบรรยากาศดีๆยาม เช้า 9:30 ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ โอคาวะอาเบียงตู